สวัสดีครับ วันนี้ผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเพิ่งเข้าใหม่คันนี้เป็น KAWAZAKI Z900 SE นะครับ สี Limited มาจากโรงงาน คันนี้เป็นรถปี 19.20 มาดูรอบคันหน่อย คันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็ของแต่งพอสมควรไม่เยอะมากไม่เกินไปนะครับ ก็จะเป็นท่อ SC นะ มียางพร้อมใช้งานนะครับ การ์ดหม้อน้ำการ์ดแข้งนะครับ โซ่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ สเตอร์พร้อมใช้งานนะครับ น้ำมันเครื่องเรียบร้อย เป็นโมตุนคันนี้เป็นโมตุน 7001 นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยเกรดดีๆนะครับ เอาไปพร้อมใช้งาน รถคันนี้ไมล์อยู่ 25,000 นะครับ เงินสดคันนี้ 189,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,000 นะครับ 60 งวด นะครับ ถ้าดาวน์ 11,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 60 งวดนะครับ มา เดี๋ยวผมรีวิวฉบับคนซื้อดีกว่าว่ารถมีรอยมีตำหนิตรงไหนบ้าง เดี๋ยวดูรอบคันก่อนเนาะ คันนี้ขี่กระโดดเลยนะ คันนี้ขี่ดีนะครับ มาจุดแรกที่ผมเห็น ตรงนี้มีรอยขีดนิดหน่อยนะครับ อย่าบังไฟ นี่ตรงนี้นะครับ น่าจะลบออกอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าเป็นรอยลึกลงไป เป็นเหมือนคราบอะไรดำๆสักอย่างหนึ่งนะครับ มือเบรกตรงนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับ แต่แฟริ่งไม่มีรอยนะครับ สวยอยู่นะครับ น่าจะมีรอยล้มแปะมาตรงนี้ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าจะว่าเป็นกาดก็ไม่เชิงนะครับ ตรงนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับ น่าล้มแปะมารอยไม่มาก แล้วก็มีตรงกาดเล็กน้อยนะครับ นี่ เล็กน้อย ใช้คำว่าเล็กน้อยเลยนะครับ เครื่องแห้งๆ ไม่มีแบบว่าเยิ้มหรืออะไรมา ซื้อคันนี้ไป เอาไปขี่รับประกันหายห่วงนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ตรงอื่นไม่มีรอยเลย สวยเลยนะครับ ตรงถัง ตรงนี้มีรอยขีดมานิดเดียวนะครับ นิดเดียวนี่ตรงนี้ เท่าเล็บเลยนะครับ นี่ตรงนี้นิดเดียว ถังไม่มีบุบหรืออะไรมานะครับ มาดูฝั่งนี้หน่อย โซ่อันนี้เป็นโซ่ดำหมุดทอง สเตอร์แต่งมานะครับ ไล่เบาแน่นอน นี่นะครับ เป็นร่องเลย อันนี้มีรอย ไม่ใช่รอยหรอก เป็นเหมือนคราบ ใช้คำว่าคราบเดียว เป็นเหมือนคราบ ไม่รู้ว่าโดนกาวมาหรือเปล่า เหมือนเป็นคราบกาวนะครับ ไม่ถลอกหรืออะไรนะครับ คือไม่ได้ล้มมาฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้สวยใสเลยไม่มีรอยล้มเลยนะครับ คันนี้ก็หลักๆก็แน่จอดล้มแปะฝั่งขวาเล็กน้อย โดยรวมสวยเลยมาฟังเสียงเครื่องหน่อย รถทุกคันผมเช็คเรียบร้อยนะครับไม่เคยชนมาแน่นอนนะครับ คันไหนชนผมบอกชนนะครับบอกชัดเจน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเย็นๆ เอ้ยดูรอบหน่อยนิดนึง มาดูรอบหน่อย เห็นไหม เนี่ย บิดติดมือนะครับ ไม่มีรอรอบหรืออะไรนะครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับเงินสดลดได้นะครับ ร้านผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลขบัญชีเดียวที่จองนะครับคือบริษัท Tee SuperBike เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นระวังมิจฉาชีพดีๆนะครับโอเคงั้นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคันหน้านะครับสวัสดีครับ